นะ สวัสดี สภาพแต่ละคน ฝนตกครับ ขุด ต้นยังเกาะ
อินทผลัม
อินตาพลาลัมลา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 ลัม เจ้าของอินทผลัม ผู้มาเอาไปขอนแก่น ผู้ขุดเป็นไข่อยได้พี่น้อง <laughs> ไอ้ต้นหา
ห้าต้น
หาหลุม หาหลุมนะพี่น้องหาหลุมปุ่นหลุมมัน
ห้า ห้าชั่วโมง
หลุมละชั่วโมงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หลุมหนึ่งสองหลุม สามหลุม สี่หลุมหลุมที่หาอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง มาแม่สอน คือเก่าก้อยต้ม จม บ๊ายบายไอเอ็นซี ฝนก็ตกท่าสีแล้วมากลหลุม อ้าวฝากอะไรไหมหัวหน้า ปาดจักเดือนแล้วนี่ จักเดือนแล้ว ท้องเจ้าแม่จักเดือนแล้ว
เก่งเก่งอย่ากวงมันอย่ากวง
แปดเดือนโอ้โห